สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับพบผมพี่ทีม Dinoshop X GunPlaRider นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านช่างแน็ต No.1 เขาย้อยเพชรบุรีนะครับก็ ถือโอกาสมาได้ลองถ่าย ที่บรรยากาศที่ร้านมาให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งตอนนี้พี่แน็ตกำลัง ปรับเซตเจ้าตัว Specna Arms ให้อยู่นะครับนี่คือตัวปืนของผมเอง นะครับพี่แน็ตก็ปรับเซตอยู่นะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นสินค้าที่พี่แน็ตมีวางจำหน่ายครับก็มีทั้ง แก๊ส ลูกกระสุนนะครับแล้วก็ซิลิโคนนะครับตัวปืนก็มีนะสามารถสั่งของได้นะครับ อย่างตัวนี้คือ MK18 ที่เอามาทำอยู่ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน <laughs> นะครับรออะไรอยู่นะครับส่วนพวกอะไหล่การแต่งต่างๆเนี่ยที่ร้านก็มีให้จำหน่ายเหมือนกันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง FB ของพี่แนทได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะลงที่อยู่ไว้ให้นะแล้วก็ลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับส่วนตัวปืนมือหนึ่งตอนนี้ที่มีของพร้อมจำหน่ายเลยตอนนี้ก็จะมีอยู่ตรงนี้ที่เห็นแน่ๆตรงนี้ตรงหน้าเราเลยคือ3รุ่น MCX EC นะครับแล้วก็ Arturas AK แล้วก็ GNG ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวโน้ต EC MC Rig นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับจะเป็นของ M4 นะครับแล้วก็มีมือ2ตัวนี้เป็น MPX นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้ตัวไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มีปืนมาทำกันอยู่เรื่อยๆครับ เนี่ยเพียบเลย <laughs> อย่างตัวเนี้ยเสร็จแล้ว นะครับรอเจ้าของมารับทำ เนี่ยพี่แน็กก็จะ test มีการเซตมีการปรับ test แล้วก็ test อยู่แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มั่นใจเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้านั่นเอง ครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะพี่แน็ตนี่รับ สั่งซื้ออัปเกรด ซ่อมนะครับมีหมดเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับร้านช่าง